เมื่อว่าเอาถือบ่ถือกระซังเฮ็ดใต้ท่อน
เบิ่ง อื ม
ซื้อเขาถือเสือแม่
ตัวพี่น้องเอ้ย
บาทเจ้าของ
เออสามตัว
ว่าถือแค่บาทขอเงินน้ำสือว่าใส่ได้เลย
700
เออ
แล้วก็51พร้อมพี่น้อง
เจ้าของมักกัน
อ่า
ไอ้
ตัว
ขนาดบอกเขาว่า
เออ
อัน144เรา
อ่า
ซื้อ4114เราก็ซื้อ5115 แล้วก็ซื้อื 6116น้ำเหนือ
อืม อ ม อืม
เขาถืออีกแหม่
โอ้ย
บาดเจ้าของมาถือเหลียวโอ้
อ่า
เจ้าของมั่นใจแห้งอีหลีมั่นใจกัน
อ่า อืม
41อัน144นั่น
อืม
โอ้
เอางวดที่ผ่านมาเป็นเลยพี่น้อง ทั้งบนทั้งล่างเลย เต็มเต็มเลยพี่น้อง
เรียกว่า
อืม
บัดนี้ เศร้าซื้อเลข
อ่า
จึงเป็นผู้บอกสุดท้าย
สิบอกอย่างเดียวแล้วปูเนาะ
เดี่ยวติบอย่างเดียว
เสียวทิปอย่างเดียว
แจง่ายแล้วอันนี้
โชคมันแล้วก็มาแบ่งปันปูที พี่น้องเอ้ยแขนเป็นแขน งวดที่ผ่านมาพี่น้อง
ว่า
มึงดู
นั่นไว้ให้แล้วไอ้
อืม
มื้อนี้ มันไปโรงงานพลาสติก
อืม
หาเอาเงินนำมึงพวกมึงจึงเรียนโอนของบัญชีว่าซั่น
อืม โอ้ไปรวบรวมเงินกันอยู่อย่างนี้แม่นบ่ปู
แม่น
ป้าดตัวพี่น้องเอ้ย
เขาถือผู้ละ 20,000 ผู้ละ เขามันบ่ได้ลงทุนแน่เขาซื้อเลข3ตัวแหม
ครับ
อืม
บ่ได้ลงทุนหลายอย่างเม็ดเลยนะ
อืม
มีพญปุงเราถือ
เอออีกแล้วพ่อใหญ่ปรุงนี่
แต่
เอ้ยคือประจำเลยพ่อใหญ่ปรุงนี่เนาะ
<laughs> โอ้ยปรุงนี่ได้ยินตลอด
เออ
เออ
พญปุงว่า เดี๋ยว สิส่งไปให้ดอกกัน
เออ
หาเก็บเงินนั่นว่าซั่น
อ่ะเจ้ามือยังบ่ให้จ่ายหมดเด้ออยู่นี่
บ่เก็บเงินนั่น นำซุ่มถือ
เออ
นำมัน
โอ้สิรวบรวมเงินมา
ซุ่ม รวมเงิน
ส่งมาให้ปู่จังซี่บ่
สิส่งมาให้
ผู้เขาเจ้าถือคนละนิดละหน่อยเตี้ย ทำบุญนำกันเตี้ย ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย
สูจะลืมใส่ บาตรจังหัน ไปวัดใดมันไกลสู่ไป้
โอ
เฮ็ดบุญเนี่ยล่ะหำมัน
ทำบุญนำเตี้ย ปาดโธ่ปาดโธ่พี่น้อง
เมื่อว่าหันเขาก็พากันไปเฮ็ดบุญอยู่
น่ะ ตัว
นะ
เว้ย
นี่บ่งวดนี่ อ้าว
โอ้ก็เลขบ่มักเลขของหันก็
อืม
บ่มักอีหลีมา800กับ700เนาะ
ไปสิมักเด้
อืม
อืมโอ้งวดนี้บนหางเดียวเลยตัวนี้ปู่
หางเดียว
หางเดียวเลย
เพราะว่ามันเหมือนสามสูตรมันได้คือกันหมด
สามสูตร
สามสูตรได้คือกันหมด
มันลงตัวเดียวกันเลย
คือไอ้สูตรอัน221นั่นแหละสูตรใส่อยู่ประจำนี่
อืม ครับผม
สูตรนั้นมันนั่น มันสิบ่ใครพลาด
โอ้
สูตรที่เข้าสามตัวมาตลอดเนี่ย
เออ
เออ
โอ้
มีแต่เจ้าของเนี่ยบ่เสียสูตร
อืม บ่เชื่อสูตรที่เฮ็ดได้อยู่แต่ว่าบ่เชื่อ
เฮ็ดได้อยู่ บ่ซื้อ
แต่ว่าผู้ซื้อซื้ออย่างเดียว
เออ
ลูกศิษย์ลูกหานำอย่างเดียว
เขาบ่สนเลย
เขาบ่จักที่ไปที่มาที่ปัว คือเขา
เขาใครก้อนสิไปหารูปเอาน้ำกงใหม่มา
เออโอ้
เออ
เออ
แต่ว่า
คือ
เอารูปน้ำหลวงพ่อนี่แล้วนะ
เออ
<laughs>
<laughs> โอ้
สู้รูปได้ก็เอา มาให้ผู้ใส่แน่นอน
อืมอืม
เออ
ครับครับ
อย่าลืมส่งมาหาปู่เด้อว่าติ
อืม
เขา
อืม โอ้วันนี้สามสูตรตรงกันเลยเป็นบ่ปูอยู่นี่
เมียน
โอ้
ปะโธ่บ่ติด
แต่ว่า วิ่ง วิ่งสามเนี่ย
วิ่งสาม
โอ้ลืมมันวิ่งคือบ่เขียน
ไผ
เออลืมเขียนวิ่งนะเขียนวิ่ง
ลงให้แล้วปู่ โอ้วิ่งสาม
ผู้ใดมักวิ่งวิ่งสามเลยงวดนี้
ผู้ใดมักเมียมักเรียน
โอ้
ตัวเดียวเลยบ่ปู่
เมียนตัวเดียว
ครับผม
งวดต้องหันนั้น เขาให้อัน7ร่องเก้ามันบ่เข้าจักตัวเด้
โอ้
งวดนี้สามตัวเดียวเลย ไอ้วิ่ง
ครับ
สามตัวเดียวงวดนี้ครับอยู่ซี่ครับผม อ้าว
ไปได้ข้างบนข้างล่างเนาะปูเนาะ
เมียน
เลขวิ่งเงินล้านครับ
อ่า
เรียกวิ่งเงินล่างของเสียเล้งนะ
อ่า อืม
เลขวิ่งเงินล้านนะครับอยู่ซี่ครับสามตัวเดียว
อ่า
เอาไว้ทั้งบนทั้งล่างเลย ให้มันได้หาตัวรวด
อืมโอ้แต่ว่าเน้นล่างบ่ปูนี่สามนี่
เมียน
มาข้างล่างมันบ่
เน้นสามล่าง
วงกล มวงกลมไม่พร้อมนี่
เมียนก็จะวงกลมไปแล้ว
อืม
หรือว่า
อื
เศร้าซื้อแล้วก็สิท้าเอาที่มันสูนี่หรอ
ม
<laughs> อย่าให้เลย
อืม
บ่ต้องซื้อดอกปู่ให้ ลูกหลาน FC เพิ่นซื้อก็ได้ดอก
อืม
ก็บ่ได้ใส่ย้อนเขาอยู่เดียวล่ะ
เออ
อืม
เมื่อวานนี่แม่นนั่น
อ่า
ส้มมัน
คิดเลย
หมอลำแว่มา
เฮ้อ
เห็นน้ำเดือน
หมอลำ
ปฐม
หมอลำ
ปฐมบันเทิงศิลป์
มาทางไหนเนาะบัดนี้โอ
ขอ้โทษ ลูกศิษย์ก็มีบ่ปูอยู่หมอลำ
เอ้าเมื่อกี้ปู่ไปอยู่นำปฐมบันเทิงศิลป์แต่ไม่แย่ปฐมบ่ทันได้
โอ้
โอ้เป็น
ตาย ไปเป็นคนไหวอยู่หั่น
โอ้โอ้โอ้โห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 
ตั้งแต่บ่ทันได้บวชนะ
เออ
พอได้แวะมาเยี่ยมมายาม
เลยว่าโอ้ยคันฮู้จักว่าหลวงพ่ออยู่นี่
อ่า
ว่าเงินมาบ้านดุง
อ่า
อุดร มันแว่มาหามันนะ
อื
โอ้ยมาอยู่นี่ได้
เม็ดเดียวแคนๆ
8-9 ปี
อืม
ครับพี่ครับผมสามตัว
แล้วว่าซั่น
อืม
วันนี้เม็ดเดียวแคนๆเลยครับ
โอ้สามตัวตัวเดียวเลยสามสุด
แม่นสามสูตร
ตามกันตัวเดียวเลยแม่นบ่ปูก่อนนี่
มันมาตัวเดียวเด้
ป้าโทษ
โอ้ได้สามสูตรมาตัวเดียวเด้อครับเด้อ FC ครับผม
อืม
เอา
อื
แคปหน้าจอไว้ล่างเป็นล่างบนเป็นบนครับ
ม ก็ถือว่าเน้นเลยเป็นปูบ่ปูนี่
แต่ว่าไ
ฮะ
อ้สี่หางนั่นให้อัน
โอ้ ด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
ฮะ
ปฐมเอาไป พญายดาบสอน
อ่า
คันออกตัวนี้
ฮะ
ถามว่าฟังว่าล่ำฟรีเลย
โอ้
ที่สิเอาหมอลำมาลงเลย
เอา ของปฐมบันเทิงศิลป์นั่นของดาบสอดิ
อ่าอ่าอ่า โอ
อืม้
ลูกนั่นไม่ใช่ปฐม
อืม
อืม
บ่เคยเห็นกันแต่โดนแล้ว
เอาปูเน้นตัวใดนี่ล่างนี่แม่นบ่เน้นตัว
เน้น3
อ่ะ
3 3
อ่ะ เน้น33
นำเอาสเอา74คือวงดูสินะ
แม่น เอาวงโยตัวร่องมัน
โอ้อืม
ตัวร่อง
เน้น3 3
โอ้เน้นแต่ว่าเน้น33 74คือตัวร่อง
อุ้ย
โอ้ เนาะแต่ว่าสามตัวเม็ดเดียว
อืม
สามสูตรชนกันเลย
แม่น
โอ้
โอ้
ถ้ามัน มาตัวนี้
เออ
ถ้าเบิ่งปฐมบันเทิงศิลป์
โอ้ พี่น้องเอ้ย
โอ้ครับมา
ว่าได้จ้างยาก
หมอลำสิบ่ลงเลย
โอ้คันอันตัวที่
ตัวเข้าเจ้าไปหมู่บ้าน
เออ
570เนี่ย
โอ้
เขาเจ้าจะไปให้ดาบสอ
เออ
โอ้คัน570มานี่มาฟังหมอลำฟรีเลย
ให้มือใหญ่เพิ่น
เฮ้ย
เออ
เรานี่มาเรียนในฟรีซื่อๆน่ะ
โอ
ป้าโทษเตรี้ยมฟังหมอลำด้วยตัวนี่ขั้นสามตัวแตกนี่
คันสามตัวเตียงคือว่าหั่น
ป้าตัวเดียวเม็ดเดียวพี่น้อง ก็ถือว่าแน่นอนเติบ
ก็บ่เห็นกันโดนแล้วตั้งแต่
เออ
เป็นหนุ่มเนาะก็ เราก็สิ
อ่า
เฒ่าแฮงระดับสอก็ได้
พี่น้องนี่ครับผมเนาะ โอ้ลม
เขาบอกว่าวันที่3ฮอดวันที่อะไรบุนี่สิหนาวอยู่
อืม จะหนาวอ่ะปู
โอ้หนาวตัวหนาวลงไปอีก
นี่ลายมือของปูแล้วพี่น้องเด้อชุดนี้ครับ ตัวเน้นเนาะ ปาดโทษปาดโทษพี่น้องเลย
โอ้ยว่าหั่น เอ้ยบ่มักก็บ่มักคดีเนาะ
อื
ข้อยก็เคยเว้าเจ้าฟังตัวว่าเรื่องอะไรบ่มักกันสิเจ้าว่า
ม
เออแม่นอีหลีอ่ะ
ขั้นตัวได้บ่มักนี่มักจะออกติ
เออ
เอามันก็800กับ700มันบ่คือนะ
อ๋อ อ๋อ
เออ
ข้อยก็เลยบ่มัก
ครับผม
เออ
แต่ว่าบอกเขาเขาว่ามักบ่มักก็สร้างซื้อคือเก่าก่อนืนะ
อ มครับผม
เออ
เอาคือเก่าติปัว
เขาถือสามตัวเสยไหมเจ้าของ
อืม
บ่ถือจักตัว
อืม
เอ้ย
ครับผม
ไอ้คือจากหัวเจ้าของอยู่
เขาทั้งบนทั้งล่างเลย
อืม
คักคักแน่แน่
ถ้างวดนี้สามตัวนี้มาพี่น้อง
อ่า
เตรียมเบิ่งหมอลำฟรีด้วยประสันพี่น้อง โอ้เพิ่นจะมาเอกไว้สามตัวเม็ดเดียวนี่พี่น้องให้ไปจังซี่ล่ะเพิ่นว่า จะมาคือ700มาพี่น้องเนาะ
เขาจะมาแวะเล่นน้ำเหมือน
โอ
อืม้
ได้ที่เด็ดไปเลย
เขาจะว่ากันหูเจ้าว่าอยู่นี่
เออตี
เขาเจ้ามาเนี่ยอำเภอบ้านดุงนี่เขาเจ้ามาแสดงอยู่นี่
อืม
โอ
ว่า
้
แวะมาวันนึง
ครับผม เอาเฮงๆปังๆทุกท่านครับผมเนาะขอให้โชคให้มาน้ำกันเนาะพี่น้อง ทางช่องให้เป็นแนวทางเท่านั้นครับผมมักกะจัดขัดกับพันเนาะสำหรับคลิปนี้
นั่น มันแตกสาม เฮ้ยมันแตกสาม
โชคหมานครับ